สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางหวยรัฐบาลนะคะ ย้ำว่าเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะคะ งวดต่อไปนี้เลย งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดพศหกหกนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจาะนะคะ เจาะบนล่างสูตรคือร้อยบนตัวเดียวเลยนะคะ เอาไปเล่นเจาะบนล่าง ก็เอาเลขสองตัวนี้นะคะ รอบงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดพศหกหกเอาเลขแปดกับเลขเก้าไปเล่นเจาะบนล่างนะคะ เจาะบนล่างก็คือกดถ้าถ้าลงทุนในโปรแกรมก็คือเอาไปกดสิบเก้าประตูนะคะ เอาเลขสองตัวนี้ไปกดสิบเก้าประตูนะคะ แล้วก็ตัดเลขสามแล้วก็กดเลขสองตัวด้วยนะคะสองตัวสองตัวบนนะคะกับเลขด้วยนะ มีอยู่สอง สี่ หก แปด สิบตัวกับเลขก็เป็นยี่สิบตัวบนแล้วก็ ล่างด้วยอีกยี่สิบตัวนะคะ ก็จะเป็นสี่สิบตัว ถ้าเข้าแบบ แบบสองตัว ด้วยแล้วก็เจาะด้วยก็จะได้เด้งเลยนะคะ แล้วก็สูตรนี้ยังได้วิ่ง วิ่งด้วยวิ่งบนล่าง เอาเลขแปดตัวเดียวนะคะ เอาเลขแปดตัวเดียวไปเล่น วิ่งบนแล้วก็ล่างเนาะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะพาไปดูวิ่งเนาะวิ่งว่าว่าสูตรอะไรสูตรยังไงได้เข้ากี่รอบแล้ว ซึ่งซึ่งสูตรร้อยบนตัวเดียวเลยเข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดแล้วนะคะ เข้ายาวๆเลยนะคะ ก็อย่างเช่นรอบงวดวันที่หนึ่งเดือนหกพศหกหกก็จะเอางวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่สิบหกเดือนห้าพศหกหกมาร้อยบนก็คือเก้าก็เอาเก้าแล้วก็เอาอีกหนึ่งตัวคือเก้าแล้วก็ศูนย์เอาสองตัวนี้มาเล่นเจาะบนล่างนะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนหกพศหกหกออกสองเจ็ดสองศูนย์เก้านะคะ มีทั้งศูนย์มีทั้งเก้าเลยเข้าสองอย่างเลยนะคะ ต่อไปงวดวันที่สิบหกเดือนหกก็เอางวดก่อนนั้นนั้นคืองวดวันที่หนึ่งเดือนหกมาคำนวณก็คือร้อยบนตัวเดียวเลยคือเลขสองมานับเพิ่มไม่ได้สองตัวมีสองและสาม อ่างวดวันที่สิบหกเดือนหกพศหกหกออกแปดเจ็ดสองสามศูนย์นะคะ ได้ทั้งบนและล่างเลยทั้งสองและก็สามเนาะเข้าเด้งๆเลยดีไม่ดีตรงนี้อาจจะเข้าด้วยซึ่งตรงนี้ต้องดูอรอบนั้นๆนะคะโปรแกรมจะจับวินให้นะ ก็ททีนี้ หลังจากเจาะบนล่างแล้วเดี๋ยวอาจจะพาไปดูวิ่งนะคะวิ่งบนล่างสูตรเดิมเลยนะคะสูตรสูตรเดิมที่เข้าเลยสูตรร้อยบนนะคะวิ่งนี้เข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารอบแล้วนะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดพศหกหกเอาเลขแปดมาอ่าไปวิ่งบนและก็ล่างนะคะก็การคำนวณก็คืองวดวันที่สิบหกเดือนหกก็เอางวดก่อนนั้นคืองวดวันที่หนึ่งเดือนหกมาก็คือร้อยบนก็คือสองเอาเลขสองมาตัวเดียวเลยวิ่งบนล่างนะคะ ก็งวดวันที่สิบหกเดือนหกออกแปดเจ็ดสอง สองเข้านะคะก็แอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสามด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันแล้วเจอกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ